ราคาข้าวเปลือกหอมมะลิข้าวนาปี ปี หกแปดทับหกเก้าข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาพุ่งต่อเนื่อง ตันละ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อตัน หวังว่าราคามันสำปะหลัง มันหัวสด ราคาจะพุ่งตามราคาข้าว กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายกลับมาพ้อกันมื้อนี้วันอังคารที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มื้อนี้จะพาพี่น้องมาอัปเดตแนวโน้มราคามันสำปะหลังบ่ว่าจะเป็นราคามันรวมหลายๆพื้นที่ว่าราคาจะพุ่งหรือจังใดพี่น้องหวังว่าราคาน่าจะพุ่งไปทิศทางที่ดีคือราคาข้าวเปลือกนาปีพี่น้องมาบ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่างมื้อนี้เริ่มต้นที่อำเภอวานรนิวาสมันรวมจังหวัดสกลมื้อนี้ซื้ออยู่ที่สองบาทสี่สิบห้าสตางค์พี่น้องราคามันรวมเด้อพี่น้องมันหัวมันสดพี่น้องอุบลราชธานีมื้อนี้ราคามันรวมเพิ่นซื้ออยู่ที่สองบาทแปดสิบห้าสตางค์พี่น้องมันรวมมันรวมมุกดาหารพี่น้องมื้อนี้ซื้ออยู่ที่สองบาทหกสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมก็ถือว่าราคากะพอฟังอยู่พี่น้องเพิ่นจะซื้อเป็นราคามันรวมพี่น้องมันรวมอุดรธานีมื้อนี้สองบาทสามสิบห้าสตางค์ซื้อเป็นราคามันรวมกาฬสินธุ์มื้อนี้ราคามันรวมอยู่ที่สองบาทหกสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมนครสวรรค์มื้อนี้ราคามันรวมบาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมมันรวมกาญจนบุรีมื้อนี้บาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมแล้วก็กำแพงเพชรพี่น้องราคามันรวมบาทแปดสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมโอ้ก็ยังบาทกว่าคือเก่าพี่น้องราคาหวังว่าราคาจะพุ่งคือราคาข้าวเปลือกช่วงนี้ก็ประเทศเพื่อนบ้านพี่น้องสถานการณ์ชายแดนช่วงนี้ก็ตึงเครียดพี่น้องมีการปะทะกันชายแดนก็เป็นกำลังใจพี่น้องเกษตรกรที่เพาะปลูกข้าวแล้วก็มันสำปะหลังช่วงนี้ก็มันสำปะหลังเนาะพี่น้องเนาะโอ้เฮ็ดจังไดเป็นกำลังใจพี่น้องแนวตะเข็บชายแดนพี่น้องอ่ะมาต่อที่ตำบลสิงห์บริษัท ซี วาย วาย สิงห์ยโสพี่น้องมันแปะวัดแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มื้อนี้สามบาทห้าสตางค์วัดแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มื้อนี้สองบาทหกสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมพี่น้องโรงแป้งขานุวรหลักบุรีพี่น้องกำแพงเพชรมื้อนี้วัดแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองบาทห้าสิบสตางค์วัดแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มื้อนี้สองบาทยี่สิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมพี่น้องโรงแป้งชัยภูมิสตาร์พี่น้องจังหวัดชัยภูมิวัดแป้ง สามส สิบเปอร์เซ็นต์ สามบาทยี่สิบห้าสตางค์วัดแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มื้อนี้สองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมพี่น้อง โรงแป้งโชคยืนยงตำบลโป่งแดงอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมามื้อนี้วัดแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองบาทแปดสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมปรับลดลงจากเมื่อวานห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมพี่น้องวัดแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มื้อนี้สองบาทสี่สิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมกับปรับลดลงห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมโรงแป้งร้อยเอ็ดมื้อนี้วัดแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ราคารับซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสามบาทต่อกิโลกรัมกุมภาวะปีมื้อนี้วัดแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่นซื้ออยู่สามบาทห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมพี่น้องอ่ะสถานการณ์ชายแดนช่วงนี้ก็ตึงเครียดมีการปะทะกันกะเป็นกำลังใจพี่น้องทหารกล้าทุกนายพี่น้องขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องที่มีภูมิลำเนาอยู่ตะเข็บชายแดนกะอพยพออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องกะเป็นกำลังใจให้ขอให้เหตุการณ์สงบโดยเร็วขอให้พี่น้องสุผู้สุคนปลอดภัยอ่ะสำหรับท้ายนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ